ทุกคนที่ฟางต้องใช้มือ เพราะว่าฟางล้างมือแล้วนะ ก็ต้องหุงหลายรอบหน่อยทั้งหมด50 กล่อง วันนี้แบบคิดได้ปุ๊บ อยากทำมาแจกก็คือมาเลย
ได้
ได้เลย จะได้ ฟังรู้สึกเลยว่าฟางอยากจะช่วยทุกคนให้มากกว่านี้5 4 3 2 1สวัสดีค่ะแล้วกลับมาพบกับฟางโกะนะคะ คือว่าทุกคนวันนี้ฟางไม่ได้มีคอนเทนต์ไม่ได้นะ แต่ว่าเมื่อกี้ฟางไปถ่ายงานข้างนอกมา แล้วพอดีว่าฟางอ่ะไปผ่านแถวหัวลำโพงเว้ย เป็นครั้งแรกที่ฟางไปแถวนั้น แล้วฟางเห็นคนที่เขาไร้บ้านอ่ะ เป็น homeless อ่ะ เป็นคนที่เขาอยู่แถวนั้นอ่ะ ฟางเห็นมีเยอะมาก ทุกคนฟางไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลย ปกติเราก็จะเห็นบริเวณที่ต่างๆ ก็จะมีไม่กี่คนใช่ปะซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสงสารอยู่แล้วอะแต่เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ไปเห็นแล้วแต่ละคนคือแบบตอนแรกฟางสงสัยว่าฟางถามเพื่อนๆถามพี่ทีมงานคนอื่นว่าเขาเอ้าทำไมเขาอยู่นี้เขาตกรถไฟหรือเปล่าเขาอะไรคือฟางไม่รู้ไงปรากฏว่าจริงๆแล้วเขาคือคนที่ไร้บ้านส่วนใหญ่อะแล้วเขาก็ไปอาศัยอยู่แถวนั้น แล้วฟางเดินผ่าน ซึ่งตอนกลางวันอะร้อนมากผ่านหน้าวัดอะไรไม่รู้อยู่แถวๆใกล้หัวลำโพงอะเขามีมาตั้งโต๊ะบริจาคก็คือบริจาคข้าวกล่องกับน้ำอะแล้วคนต่อแถวยาวมาก ยาวแบบยาวมากๆร้อนแค่ไหนก็ยืนอะก็ทนทั้งที่บางคนอะอาจจะมองว่าข้าวกล่องนึงกับน้ำอาจจะไม่เอาอะไม่อยากไปยืนต่อแถวไม่อยากอะไรใช่ไหมแต่สำหรับคนกลุ่มนี้นะข้าวกล่องนึงกับน้ำอ่ะมีค่ามากๆต่อชีวิตเขาไปได้อีกเยอะให้เขาได้อิ่มท้องอ่ะฟางก็เลยมีความคิดว่าฟางจะกลับมาทำข้าวไปแจกทุกคนพอจะทำข้าวไปแจกที่หัวลำโพงเป็นอาหารมื้อค่ำหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ไปแจกที่อื่นได้เดี๋ยวฟางจะไปแจกที่อื่นด้วยแต่ว่าวันนี้ที่ฟางไปเห็นมาคือเยอะจริงๆแล้วฟางก็อยากเอาไปให้ไม่มีอะไรเลยแค่อยากเอาไปให้เฉยๆอยากทำเองแล้วก็เอาไปให้ซึ่งฟางตั้งใจว่าทำไปแจก50กล่องนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฟางจะไปซื้อของแล้วฟางก็จะทำทุกคนที่ดูอยู่ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็อยากจะบอกว่าทุกคนก็มีส่วนช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยนะฟางก็อยากจะให้ทุกคนด้วยได้รับชมเพราะฉะนั้นเราจะทำข้าวกล่องไปแจกกันปะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ทุกคนแล้วฟางก็ไปซื้อของที่แมคโครมาแล้วนะนี่ ที่ฟางคิดเมนูเนี่ยคิดกับเพื่อนๆคือวันนี้ต้องขอแรงเพื่อนๆมาช่วยเลยนะเพราะว่าที่ตั้งใจไว้ทำเยอะมากแล้วฟางก็คุยกันเมนูที่จะได้ก็ต้องเป็นเมนูที่ทำไม่ยากแล้วก็คนทั่วไปกินได้ก็คือไก่ทอดกระเทียมแล้วก็ไข่ดาวแล้วฟางก็ต้องหุงข้าวก่อนหุงข้าวซึ่งตอนนี้หม้อหุงข้าวมันของฟางมันเล็กมากเลยก็ต้องหุงหลายรอบหน่อยหุงหลายรอบอะตอมตอนนี้กำลังเห็นไหมฮะนี่ลุคเขาดูแบบว่าไม่น่าทำอาหารกับข้าวเก่งนะเขายืนทอดไข่อยู่นะตอนนี้ กับเบิร์ดกำลังจัดการไก่อยู่ตอนนี้ แล้วเราก็จะช่วยๆกันทำ
ก็คือ จัดการนี่คือกินอยู่
ฟังกินไปแล้วเมื่อกี้แอบขโมยเมื่อกี้ฟังแอบขโมยไข่กินไปฟองหนึ่งเพราะว่าหิวข้าวกับไข่ดาวไปแล้วจะได้มีแรงทำต่อนี่แหละทุกคนแล้วก็กล่องกระดาษทำเลยทำงานครับทำงาน เปิดบ้างเหรอ เหรอ
ข้าวโอเคอะสุกไหม
อันนี้โอเค
เออ
ร้อนร้อน ทุกคนที่ฟางต้องใช้มือเพราะว่าฟางล้างมือแล้วนะ สะอาดปลอดภัยไว้ใจได้ ทุกคนแล้วตอนนี้ฟางก็เตรียมของออกมาได้ส่วนหนึ่งแล้วเตรียมจะแพ็คได้แล้วเพราะว่าเราหุงข้าวเสร็จแล้วแต่ว่ายังเติมไม่หมดมีไข่ที่อะตอมทอดแล้วก็ไก่ทอดกระเทียมที่เบิร์ดเป็นคนทำนะทุกอย่างทุกขั้นตอนทำอย่างสะอาดและปลอดภัยหายห่วงไว้ใจได้กินแล้วไม่ท้องเสียแน่นอนแถมอร่อยด้วย <laughs> เราจะมาแพ็คกันต่อ นี่ไก่กระเทียมทำโดยทีมงานเรานะคะอยู่นู่นนะ ก็จะ ใส่ประมาณนี้ อร่อยอร่อยกินหอมมาก
กลิ่นหอม
น่ากินสุดๆนี่แล้วก็เสร็จแล้วข้าวกล่องที่จะเอาไปแจกของเรานะฟังนับได้48 กล่องก็ไม่เป็นไรของหมดพอดีเลยที่48 กล่องเพราะว่ามันจะไม่ทันเรานะเดี๋ยวเราจะช่วยปิดกล่องแล้วก็นำไปแจกกันจะต้องอัญเชิญผู้ช่วยเรามาอีกรอบหนึ่งนะคะ <laughs> ผู้ช่วยมานี่ฮะผู้ช่วยมานี่ฮะนี่สองคนนี้นะดูเขาไม่น่าจะเป็นคนจิตใจดีนะแต่ว่า <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุคอาจจะดูแบดไงแต่ก็จิตใจดี
เขาจิตใจดีนะฟังบอกให้มาช่วยหน่อยนี่จะไปแบบฉุกเฉินเลยใช่ป่ะมาช่วยหน่อยนี่อยากไปทำข้าวไปแจกคนเนี่ยเขาก็มาทันทีเลยนะคะนี่
ใช่
ตบมือให้นะคะ
สำเร็จฮะลุล่วงไปด้วยดี
สำเร็จลุล่วงเดี๋ยวเราจะไปแจกกัน
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการแจกละเดี๋ยวรอไปดูกัน
ใช่ ตอนนี้เราแพ็คใส่กล่องใส่ถุงแล้วเรียบร้อยนี่น้ำดื่มและข้าวกล่องข้าวกระเทียมไข่ดาวเอ้ยข้าวไก่กระเทียมไข่ดาว <laughs> เชฟมีสะดุ้งอ่ะเชฟสะดุ้งย้ำอีกครั้งว่าอาหารตรงนี้ทำอย่างสะอาดล้างมือแล้วปลอดภัยแน่นอนเดี๋ยวเราไปแจกกันเลยดีกว่าไป ตอนนี้ฟางก็มาถึงหัวลำโพงแล้วเมื่อกี้แอบไปวนมาตรงนู้นน่ะมีคนเอาข้าวมาแจกเต็มเลยแล้วตอนนี้ฟางก็เลยมาอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามนะซึ่งก็มีคนนอนอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเอาไปแจกตรงนู้นกันดีกว่าไป ให้เบิร์ดช่วยถือ <laughs> ไป เอาข้าวมาแจก เอาไปกล่องไหมคะ
ครับ
กินมื้อ
ตอนทำมาเพิ่ม เดี๋ยวไปข้ามไปเอาเพิ่ม
ก็คือว่าออกมา <laughs> น่าจะดึกเกินไปนานาเขาหลับแล้วส่วนใหญ่แต่ว่ามีเยอะเลยเนี่ยฟางโกะเพิ่งมาเห็นบรรยากาศตอนกลางคืน ที่เขาพักผ่อนแล้วก็อาศัยพักผ่อนอยู่ตามข้างทางแบบเนี้ย
ได้ฮะ
ครับ
ข้าวมาแจกครับ
ลุงกำลังนอนหลับเลย
ขอให้เจริญเจริญครับ
ครับ
น้ำสองขวด
หัวลำโพง
ลุงเหมือนซานตาคลอสเลย กำลังนอนลุงต้องตื่นตอนไหนคะ
ก็เช้าเลยครับ
เช้า
ผมเก็บขวดขายฮะ
อ๋อ
ลุงก็นอน ประมาณก็ตรงนี้ตลอดเลยปะ
ไม่ฮะผมก็ไปเรื่อยๆขายก็
เรื่อย
ไม่ค่อยพอกินนะ หมด
ถูกใช่ใช่
วันจะได้สัก60 บาท
โอ้
ถ้าไม่มีนี่ช่วยไม่ ได้
ลุงอยู่จังหวัดอะไรฮะเนี่ย
อยู่ลำปางครับ
อยู่ลำปางโอ้ขึ้นมาทำงานที่นี่
มาเก็บขวดเนี่ยเดี๋ยวกลับได้ละสงกรานต์กลับแล้ว
อ๋อ
พักผ่อนนะครับพักผ่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม
ข้าวเหลืออีก นิดหน่อยเองยังแจกไปไม่ถึงไหนเลยวันหลังต้องทำมาอีกเยอะๆเลยเนาะไม่ทันวันนี้ไม่ทันวันนี้แบบคิดได้ปุ๊บอยากทำมาแจกก็คือมาเลยวันหลังเอาใหม่เอาใหม่วันนี้ลอง
ได้วันนี้
แจกกันต่อเราไม่รู้ด้วยอะเนาะ
แต่อย่างที่หน้ามาแจกคือแมสนะอะไรเงี้ยพี่เขาบางคนแมสเก่าแหละ
ใช่วันหลังเอามาแจกด้วย
ใคร ทำบุญก็มาช่วยกันได้นะ
ใช่มาช่วยกันเมื่อกี้ถามคุณลุงอะคุณลุงบอกว่าขนาดแบบออกไปเก็บของเก็บอะไรไปขายแต่ก็วันหนึ่งได้แค่ไม่ถึง60 บาทเองอะ โอ้โห วันหนึ่งได้ไม่ถึง60 บาท
อยู่ยากเนาะ
อยู่ยากนะ
นี่แหละ
เต็มเลยตรงเนี้ย
ใช่
ตรงนี้เหลือ
ครับผมขอบคุณมากจ้าลูกโอ้เจริญเจริญนะลูกนะ
ผมขอแพ็คเลยครับขอแพ็คเลยครับ
ขอบคุณครับ ได้แล้วพี่
ได้อีกแพ็คก็ไม่เป็นไรนะ
พอแล้วแพ็คเดียวก็แจกให้หมดเถอะ
หมดแล้วครับเหลือน้ำ
ได้ไหมพี่น้ำก่อนก็ได้พี่ น้ำหมดแล้วสวัสดีครับ
ไม่มีข้าวแล้วใช่ไหม
ไม่มีข้าวแล้วพี่โทษที
ข้าวหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
ถ่ายรูปผมไปด้วยครับ
ได้ครับได้เลย เรียบร้อยครับ
นี่มาจากที่ไหนคะ
ผมคนเชียงรายครับ
เชียงรายได้กินข้าวยังอ่ะวันนี้
วันนี้กินข้าวมา3 วันแล้วครับ
เอาเหรอ
เซเว่น
เดี๋ยวนะรอ
เราตรงนี้เดี๋ยวผมไปซื้อเซเว่น
ผมไปนั่งอยู่ข้าง
นั่งตรงนั้นก็ได้
มากับหนูก็ได้หนูพาไปซื้อข้าวตรงนี้ไป
ผมโดนหลอกไปพิจิตรเรื่องเป็ด10,000 ตัวปัจจัยตังผมสักบาทนะ
เนาะ
ผมเดินจากพิจิตรมาถึงเนี่ย3 วันครึ่ง
เดินจากพิจิตรมาเหรอคะ
ใช่
เป็นคนพิจิตรด้วย
หลอกเขาหลอกลุงไปทำอะไร
ไปเลี้ยงเป็ด10,000 ตัว
แล้วเขาก็
ไม่จ่ายตังค์ ผมเลย พูดด้วยน้ำตาเลย
โอ้ย เอ้ยลุงไม่เป็นไร ลุงไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไม่ต้องไหว้ก็ได้
ลุงไม่เป็นไร ลุงไม่เป็นไรลุกขึ้นลุกขึ้น ไม่เป็นไรลุงลุกขึ้นเลย
แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว
โอเค
ไม่ต้อง
ไม่เป็นไร
ขอบคุณลุงทุกคน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะลุงไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยกันหนูอยากช่วยหนูเห็นลุงแล้วหนูนึกถึงพ่อหนูเลย
ผมบวชเป็นพระ5 พรรษามาแล้วทำไมผมต้องลำบากขนาดนี้ด้วย
โอ้ยเหมือนกันเลยลุงมันต้องสู้ๆนะลุงมีคนที่รักลุงอยู่ เป็นกำลังใจให้ ทุกคนคือข้าวมาหมดตอนที่คุณลุงคนเมื่อกี้เดินมาเขายังไม่ได้กินข้าวเลยที่ถามเมื่อกี้เพราะว่าเขาเพิ่งเดินมาแล้วแผลเต็มเท้าเลยอะโดนหลอกมานะ มีอีกหลายคนที่เขาลำบากแล้วก็รอรับการช่วยเหลืออยู่จริงๆนะ ฟังรู้สึกเลยว่าฟังอยากจะช่วยทุกคนให้มากกว่านี้ รู้สึกแปลกๆอะ อิ่มเอมใจแต่ก็
มันสุขใจนะ
หดหู่ใจแต่ก็บอกไม่ถูกอะใช่ไหม
มันเห็นแล้วมันหดหู่
ความรู้สึกวันนี้ที่ได้มาเห็นโฮมเลสก็คือคนไร้บ้านนะคือแต่ละคนตอนแรกฟังเข้าใจว่าแต่ละคนจะต้องเหมือนแบบแต่งตัวเหมือนที่เราเคยเห็นที่เป็น คนเก็บขยะคนขอทานแถวบ้านเราใช่ไหมแต่จริงๆที่นี่ไม่ใช่นะที่นี่เขาก็เป็นคนที่แต่งตัวสะอาดแต่เขาแค่แบบไม่มีบ้านอยู่อ่ะอยู่อาศัยอยู่ตามข้างทางอ่ะเวลาตากผ้าเวลาอะไรก็คือตากตรงฟุตบาทข้างทางอะไรอย่างนี้เลยอ่ะแล้วฟังเชื่อว่าตอนเช้าตอนกลางวันอ่ะเขาก็หลายๆคนก็อาจจะมีอาชีพมีอะไรของเขาอะนะแต่เขาแค่ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีที่จะอยู่อาศัยเท่านั้นเองจริงๆก็ น่าเห็นใจมากเลยเนาะเพราะว่าหลายคนน่ะในกรุงเทพอ่ะก็ไม่ได้ว่าหาเงินได้มากพอที่จะแบบเอาไปจ่ายเป็นค่าที่อยู่อาศัยอะไรแบบเนี้ยเขาก็ต้องมาอยู่แบบไม่มีบ้านนอนตากฝนตากน้ำค้างอยู่ตรงนี้ตากแดด <sighs> สำหรับข้าวที่ฟังทำมาวันนี้นะฟังก็รู้สึกว่ายังไม่พอเนาะจริงๆอ่ะเมื่อกี้ฟังเห็นอยู่เสมอเลยนะว่ามีรถกระบะรถเก๋งรถอะไรเวียนมาเอาข้าวมาแจกเรื่อยๆถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้อยู่แล้วก็สนใจอยากเอามาแจกก็เอามาแจกได้เลยนะเขาไม่ได้ห้ามจริงๆฟังถามเขาเขาบอกว่าทุกวันนี้เขาอยู่ได้ก็เพราะว่าข้าวกล่องที่คนเอามาแจกนี่แหละแล้วก็คนที่เขาไร้บ้านอยู่ตรงเนี้ยมีเยอะเกินนะมีเยอะมากๆมาแจกได้เรื่อยๆเลยก็เป็นข้าวให้เขาได้อยู่วันต่อวันวันต่อวันไปคนป่วยก็มีคนที่แบบโอ้เขาก็อยู่ตรงนี้กันเยอะนี่
เดี๋ยวไปแจกต่อ
อะตอมซื้อเข้าเซเว่นเมื่อกี้ซื้อยามาจะไปแจกใช่ไหม
ซื้อยาเดี๋ยวไปแจกตรงนู้น
เมื่อกี้เขาบอกขอยาใช่ปะ
ใช่ป้าก็ขอยาเขาบอกถ้ามียาจะดีมากเลยนะ
อ๋ออยากได้ยา
ใช่ก็ซื้อเบตาดีนกับพาราเซตามอลแล้วก็ไทลินอลมา เดี๋ยวก็จะเอาไปให้เขานะครับ นี่
สรุปภารกิจวันนี้ของเราที่จะทำข้าวมาแจกกันในเวลาอันสั้นใช่ไหมรู้สึกสุขใจนะแล้วก็เดี๋ยวจะทำอีก
อืม
เนาะทำอีกไหม
มาไหมถ้าทำอีกทำไหม
ใช่ทำอีกทำอีกทำอีก
ทำอีกไหม
เกินคาดเนาะเกินกว่าที่เราคิดไว้
คิดไว้ใช่
เอาจริงปะเอาข้าวมาแจกเรายังไม่ได้กินข้าวเลยนี่หว่าทั้งวันเนี้ย
ใช่ ทำตั้งแต่ตื่นมาก็ทำเลย
ตื่นมาก็ทำเลย
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็มาทำอีกเนาะ
ใช่
ครับได้ครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะฮะฟางโกะ OK นะครับผม
ฝากติดตามทำไมนี่ช่องเรา
เอาเหรอ เอาเหรอโทษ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 
<laughs> นี่ฝากติดตามถ้าเกิดใครอยากติดตามนะ
เดี๋ยวขึ้นช่องทางต่างๆของสองคนไว้แปะไว้เลย
ทั้งสองคนเลย
ไม่มี
นี่สองคนนี้ก็คือเพื่อนฟังเองนะแล้วก็เป็นทีมงานด้วยไม่มีเหรอ
อันนี้เป็น IG ทั้งสองคน
ไม่เล่น IG
นี่เขาเป็นรกร
ไม่เล่น IG ด้วยไม่เล่นอะไรเลยเล่นแต่ Facebook
แบบ
แล้วถ้าใครสนใจอยากมาทำดีกับเราก็มาได้นะ
ใช่
ใช่
ติดต่อมาเพราะว่ารู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขมากตั้งแต่ตอนทำแล้วเนาะตอนเอามาแจกก็รู้สึกมีความดีอะรู้สึกเป็นคนดีอะวันนี้เป็น
ใช่
เป็นคนดีเป็นคนดีคนดีขึ้นมาหน่อยนึง
คนดีอะ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย
อ๋อ
<laughs>